การเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ รัฐบาลของฝ่ายค้าน ถ้าเปรียบเทียบกับโทษทางอาญา ถือว่าการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจ เทียบได้กับโทษประหารชีวิต ประหารชีวิตรัฐบาลครับ ไม่ต้องการให้รัฐบาลนายกรัฐมนตรีหรือรัฐมนตรีท่านใด ที่ถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจ ให้ปฏิบัติหน้าที่ต่อไป ยังจะสร้างความเสียหายให้แก่ชาติบ้านเมือง แก่ระบอบประชาธิปไตย รุนแรงนะครับ ไม่ใช่ นำมาพูดกันเล่นๆได้ข่าวว่าฝ่ายค้าน จะยื่นเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลชุดนี้ ราวเดือนมีนาคมต้นหรือปลายเดือนยังไม่ทราบ โดยยังไม่ทราบข้อกล่าวหาขึ้นไกลปืนตั้งลำไว้แล้วครับ ไม่ทราบว่าจะเล็งไปที่ไหน เท่าที่มีประสบการณ์ในทางการเมืองมา ในฐานะที่ทำหน้าที่ เป็นผู้อภิปรายไม่ไว้วางใจในอดีต การอภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐบาลต้องเก็บเป็นความลับ ไม่ใช่ออกมาโพลธนาประชาสัมพันธ์ ตุยข่าวตุยข่าวขึ้นมาเพื่อให้สังคมสนใจไม่ใช่ครับ ต้องมีไม้ตาย ไม่ใช่ว่าพูดพร่ำไปเรื่อยตามจินตนาการ เอาข้อมูลจากคณะกรรมาธิการชุดต่างๆ ที่ตนเองเป็นประธาน ไปกำลังสอบสวนอยู่ยังไม่เสร็จกล่าวหาคนโน้นคนนี้กล่าวหาข้าราชการกล่าวหา กระทรวงทบวงกรมต่างๆยังไม่เสร็จสิ้นจะนำข้อมูลดังกล่าวมาเปิดอภิปราย อย่างนี้ถือว่าผักบุ้งหลงเหลงอย่างแน่นอน ผมอยากส่งความปรารถนาดีไปหาฝ่ายค้านนะครับ ซึ่งถึงเวลาเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจจะเหลือพรรคฝ่ายค้านสักกี่คนก็ยังไม่ทราบ รู้แต่ว่าเหลือพรรคประชาชนแน่นอน แต่พรรคการเมืองอื่นที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายค้านปัจจุบันจะอยู่เป็นฝ่ายค้านกับพรรคประชาชนหรือไม่ โปรดจับตาดูอย่ากระพริบตา การเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจขอเตือนนะครับอย่าทำเป็นเล่น สภาไม่ใช่ที่เล่นของฝ่ายค้าน สภาไม่ใช่ที่ฝึกงานของผู้นำฝ่ายค้าน เดี๋ยวนี้คนทั่วไปในประเทศไทยค่อนข้างจะจำหัวหน้าพรรคและผู้นำฝ่ายค้านได้แล้วก็จะริทำการใหญ่โดยการเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจระวังนะครับถ้าไม่มีข้อมูลอะไร ลูกศรมันจะกลับไป หาฝ่ายค้านเขาจะเปิดอภิปรายฝ่ายค้านหรือเปล่าไม่ทราบเพราะว่าพฤติกรรมส่วนตัวหลายต่อหลายเรื่องของฝ่ายค้านไม่คู่ควรจะปฏิบัติหน้าที่เป็นผู้แทนราษฎรเสียด้วยซ้ำอันนี้ไม่ใช่ว่ารัฐบาลมาเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจฝ่ายค้านนะครับจึงขอเตือนฝ่ายค้านทำหน้าที่ให้ดีๆนะครับ อย่าหาแสงเพราะว่าแสงธรรมของประชาธิปไตยจะไม่เข้าข้างคนที่จินตนาการนะครับเอาความจริงมาพูดกันไม่ใช่ว่า ตั้งรัฐบาลไม่ได้แล้วก็แม่มีความแค้นในใจจะต้องเปิดอภิปรายไม่ไว้วางใจไม่ให้พรรคเพื่อไทยเดินหน้าต่อไปได้อย่างแน่นอนมีอะไรผมก็จะพูดเพื่อ โจมตีพรรคเพื่อไทยอย่างนี้ใช้ไม่ได้ครับ พูดไว้ก่อนนะครับ <laughs>